อีกจุดค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ปลายน้ำของภาคอีสานที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะถึงตอนนี้ที่อุบลหลายชุมชนยังเจอน้ำท่วมสูงค่ะมีการประเมินว่าชุมชนริมน้ำมูลต้องอยู่กับสถานการณ์น้ำท่วมอีกสักระยะหนึ่งซึ่งไม่แน่นะคะว่าจะยาวเท่าไหร่ฝนยังคงตกลงมาเติมปีนี้ค่ะมีการนำบทเรียนน้ำท่วมจากปี 2562 มาปรับใช้เขาเริ่มจากการตั้งศูนย์เฝ้าระวังภัยชุมชนนะคะนำร่องทำบ้านลอยน้ำให้กับผู้ประสบภัยจะได้ไม่ต้องอพยพไปไกลบ้านไม่ต้องเคลื่อนย้ายออกจากชุมชนค่ะคุณไมตรีจงไกลจักรและเครือข่ายอาสาสมัครชุมชนป้องกันภัยพิบัติปักหมุดรายงานจากพิกัดนี้ริมน้ำมูลนะคะให้คุณผู้ชมชมภาพสถานการณ์ในจุดนั้นค่ะเนี่ยค่ะเป็นภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้าน แล้วก็มีบ้านลอยน้ำนะคะภาพนี้บ้านลอยน้ำที่ชุมชนหาดสวนสุขของครอบครัวพี่สมานและพี่ดวงค่ะทางเครือข่ายอาสาสมัครระดมทุนสร้างบ้านลอยน้ำเป็นต้นแบบให้จริงๆสร้างมาตั้งแต่ปี 62 ได้ใช้จริงปีนี้แหละค่ะเพราะว่าน้ำท่วมสูง ขนาดบ้านลอยน้ำหลังนี้อยู่ที่3 คูณ 6 เมตรสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะมีพื้นที่ใช้งานที่นอนห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำเวลานี้เป็นทั้งบ้านชั่วคราวแล้วก็เป็นจุดเฝ้ายามอาสาเฝ้าชุมชนเฝ้าบ้านหลังอื่นๆให้ด้วยค่ะระหว่างนี้พี่เขาก็ทำอาชีพเสริมเผาถ่านใช้เป็นเชื้อเพลิงในช่วงน้ำท่วมนะคะแล้วแบ่งขายถุงละ10 บาทก่อนหน้านี้ทำงานรับจ้างค่ะตอนนี้เหลืออาชีพเดียวคือเผาถ่านถุงละ10 บาทสถานการณ์เศรษฐกิจในครัวเรือนที่อุบลราชธานีหลายชุมชนประกอบอาชีพไม่ได้ค่ะ
นี่ต่อขึ้นมาเมื่อไหร่
ประมาณช่วงปีใหม่ปี63ค่ะ ก็ไม่อยากออกไปข้างนอกค่ะ ดูแลด้วย ในซอย
อืม อ่า
ดูแลบ้านด้วย
บ้านคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ก็สบายค่ะ อยู่ได้สบาย มันลอยน้ำค่ะ น้ำขึ้นก็ลอยตามน้ำเลย ก็เผาถัง เป็นไม้ผลิตไปซื้อมาคือเอามาตัดค่ะ ให้มันเป็นท่อนยาว
อืมฮึ
ประมาณฝ่ามือ แล้วก็เอาใส่ นานที่สุดประมาณ6 ชั่วโมงค่ะ ใช้ด้วยค่ะ
ไปไหนเลย
ก็ขายด้วยค่ะถุง10 บาทค่ะ
อย่างที่บอกละค่ะเป็นทั้งบ้านชั่วคราวแล้วก็เป็นทั้งจุดเตรียมพร้อมของอาสาเฝ้าระวังชุมชนนะคะคือนอนตรงนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมเฝ้าข้าวของนอกจากนี้ในชุมชนยังมีอาสาสมัครทำหน้าที่ขับเรือส่งอาหารของใช้จำเป็นจากครัวกลางให้กับชาวบ้าน 13 ชุมชนที่นี่เขามีเรือ 3 ลำนะคะเตรียมเอาไว้ตั้งแต่เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี 62 ถึงวันนี้ปี 65 เรือทุกลำถูกนำมาใช้อย่างเต็มศักยภาพและอาสาสมัครทุกคนยังคงมีกำลังใจทำงานอย่างเต็มที่ค่ะเพื่อที่จะให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
เรือครับผม ก็รับใช้ประชาชน 13 ชุมชนครับผม ตอนนี้เรือเราได้วิ่งอยู่ 3 ลำครับผม
อืม
ช่วย ชาวบ้านในเขตชุมชนเราน่ะนะคือว่าของอะไรในครัวกลางเราแล้วก็เอาไปส่ง
อืม
ให้
อืม
วิ่งเอาไปช่วยทุกชุมชนนะครับ
อืม
13 ชุมชนทุกอย่าง อันคนขับเรือเนี่ย ไม่เหนื่อยหรอกครับ แต่ก็ภูมิใจ
ไม่เพียงการร่วมรายงานสถานการณ์ผ่านทางแอปพลิเคชัน Csite นะคะ ขณะนี้ในพื้นที่กำลังอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลชุมชน เพื่อใช้ในการจัดการเยี่ยมผู้ประสบภัย แล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายจุดที่การช่วยเหลือโดยทั่วไปเข้าไม่ถึงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะรายงานจุดช่วยเหลือ หรือว่าจุดที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ Csite เป็นพื้นที่เรียกภาษาอังกฤษว่า matching หรือว่าจับคู่ค่ะ สามารถสแกน QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพ QR code ให้คุณผู้ชมทางบ้าน ร่วมรายงานจุดต่างๆ ที่เป็นจุดรวบรวมของก็ได้ค่ะ หรือว่าจุดที่ต้องการความช่วยเหลือเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน Csite ของ ThaiPBS รายงานเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม SOS คือจุดที่เขาอยากจะให้เราเข้าไปช่วยค่ะ ส่วนที่เป็นสัญลักษณ์บ้านนะคะคุณผู้ชมเป็นจุดที่มีศูนย์พักพิงชั่วคราวหรือว่าศูนย์อพยพ บางจุดก็จะมีรายงานข้อมูลว่ารวบรวมของใช้อะไรจำเป็นนะคะคุณผู้ชมคลิกเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้เลยค่ะ เป็นส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมสำหรับ ThaiPBS ที่จะเป็นฐานข้อมูลการช่วยเหลือในสถานการณ์น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้น และปีนี้ไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางเดี๋ยวปลายปีมีการคาดการณ์ว่าในพื้นที่ภาคใต้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมกันด้วยนะคะ